สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้สาวส่าพามาเอาหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ไผ่เลี้ยงอยู่สวน นี่ไง มาเอานี่ นี่สองหน่อนี่พี่น้อง งามงาม เอาเลย สิพาเอาหน่อไม้แล้วก็สิเอาไป ขั้นตอนการเผา การเฮ็ดใส่ถุงเด้อพี่น้อง บ่ได้ไปหาอยู่ภูเด้อพี่น้อง เอาอยู่ในสวน สองหน่องามๆ เลย ไปอีก มีหลายอยู่จ้ะพี่น้อง พู้น หลายกออยู่ หลายกออยู่พี่น้อง เอาได้อยู่นะ เนาะ หน่อตรงนี้ละพอดีใส่ถุงงาม เนาะ
ใส่ถุงพอดีครับ
หน่อไม้ไผ่เลี้ยงเด้อพี่น้อง งามๆ เฮ็ดใส่ถุงงามบางอย่างคัก ไปเบิ่งหน่อนี่ อู้ หน่อนี่หน่อบางอย่างใหญ่พี่น้อง เต็มถุงปุ๋ยนี่ได้หลายถุงอยู่เด้อ นี่ได้หลายโลอยู่เด้อ เดี๋ยวเอาหน่อพุ่น นี่ อ่ะ โอ้ หน่อนี่หน่อเป็นไง เดี๋ยว มีทุกกอพี่น้อง อีก 3 มื้อจะมาเอาอีกเด้ พู้นอ้าย พู้นนะ พู้นกอพู้น
ในรถกระบะนี่แหละนะ เข้าเดี๋ยวนี้
หักเอาโลดพี่น้อง สองหน่องามๆ อีกก็หน่อหนึ่ง สามสี่หน่อ กอนี่ หน่อหนึ่ง กอนี่ได้สี่หน่อ สวยมาก
นะ
หน่อเป็นไง
ก้อนไหน
นี่ไงข้างๆ พุ้น ได้อยู่มั้งหน่อนั่นน่ะ
ได้จ้า งามงามอยู่ตัวนี้
อ่ะ อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง
ยังดีเท่าวะ
กอพู้นทางพู้นอีก เห็นบ่ พู้นอีกอะ เดี๋ยวอ้อมไปเอาทางพู้น อ้อมมาทางนี้พี่น้อง พ้ออีกสามหน่อ สี่หน่อพู้นน่ะทางเนี่ยพี่น้อง แต่ว่า สวย ป้า หน่อนี่หน่อเป็นไง อีกหน่อหนึ่ง พี่อีกพี่น้อง พู้นอีกสองหน่อเห็นบ่ นะ ถางป่าก่อน อู้ หน่อนี่ หน่อบักใหญ่บักอย่างคัก เดี๋ยวไปเอาหน่อพุ้นก่อน โอ้ หน่อนี่พุ้นล่ะ ก้อนนี้ได้ตั้งบักหลายหน่อ พุ้นล่ะ อีกหน่อหนึ่ง อีก 3 มื้อมาเอาอีกพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยว อย่าพึ่งนะ นี่ พี่น้อง มาเอาหน่อไม้พ้อหางผึ้ง เอ้ย หางมิ่มพร้อม แต่ว่าเดี๋ยวสาวซาสิออกไปก่อน นี่พี่น้อง ได้มาแล้ว อู้ เบิ่งหัวน้ำหวาน นี่จ้ะ ของหวานจากธรรมชาติพี่น้อง ได้ฮอดหางมิ่ม กินกับข้าวแซ่บเด้อ กลับบ้านพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าได้หน่อไม้หลายปานใด เดี๋ยวไปเทออกอยู่บ้านพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เทออกแล้วนี่พี่น้อง ได้หลายเติบ คิดว่าได้ประมาณจักถุงนะยาย ได้หลายถุงอยู่เด้อนี่ เดี๋ยวแม่เราจะเผาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าเผาจั่งใด เฮ็ดจั่งใดต่อเด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้คุณนายแม่บ่ว่าง ล้างหอมอยู่ ธุรกิจครอบครัวพี่น้อง รับจ้างล้างหอม โลละ 6 บาท ถ้ามัดพร้อมก็ 7 บาทพี่น้อง ธุรกิจครอบครัว พ่อจ๋า ตาเฒ่า เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันพี่น้องตอนเผา มื้อนี้แม่เป็นคนดังเด้อพี่น้อง <laughs> คุณนายแม่เป็นคนดัง <laughs> ดังไฟ ดังไฟที่เผาหน่อไม้พี่น้อง อุ้ย ถ่าน ฟืน เอาแบบว่าขึ้นเตาเผา ปลาเผาเลยเด้อพี่น้อง เผา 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 หน่อไม้เผา ไม่ใช่ปลาเผา
คนแท้
วิธีเบิ่งว่ามันสุกแล้ว คือเบิ่งแบบใดยาย
เอา ก็ปลายมันเหลวนี่ละ
ถ้าปลายมันนิ่มเด้อพี่น้อง ปลายมันนิ่มก็คือ มันสุกแล้ว เตาเดียวเบิดแท้บ่นี่
เบิด เมื่อเบิดสิไปใส่
บ่ได้ใส่เสื้อลายสายรุ้งแท้ล่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็คือเด้
จั่งใดก็ได้ต้นทำไมกูแม่มันติ
เอาให้ลุงอันหนึ่ง
นี่พี่น้อง อันใดเรียนสุกแล้วแม่เราก็สิเอาออก นี่ โอ้ นี่แต่หน่อใหญ่ๆนะยาย นี่พี่น้อง เอากองไว้ให้มันเย็นแล้วก็จั่งค่อยสิได้ปอกเด้อพี่น้อง โอ้
ล้างจานอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋าใหม่ไง ก็มีแต่ราชาปลาเผานี่ ราชินีเผาหน่อไม้ <laughs> แม่นเด้อ พี่น้องเห็นบ่พูน ได้หลายแล้วเด้ อันเฮ็ดใส่ถุงไว้นะ กินม่อมปีพู้นแหล้ว เป็นปี ม่อมปีพอดีแล้วเนาะยายเนาะ พู้นละ ฮอดปีหน้าพู้นละเนาะ นี่พี่น้อง หลังจากที่แม่เราเผาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนเด้อพี่น้อง ปล่อยให้มันเย็น แล้วก็เอามาปอก คือเด้ เนี่ย แล้วก็ตัดอันที่มันดำๆออกนะพี่น้อง ได้หลายถุงนี่เหรอวะเนาะยาย ก็ปอกจนกว่ามันจะเบิดล่ะพี่น้อง เปลือกหน่อไม้นี่เราก็เอาไปใส่โคนต้นไม้พี่น้องให้มันเป็นปุ๋ย โอ้ หน่อนี่แหม หน่อบักใหญ่ ปอกเสร็จแล้วเราสิล้างแล้วก็กรอกใส่ถุงแล้วก็เอาไปต้มอีกเด้อพี่น้อง บ่แม่นสุกเลยเด้นี่ ยังบ่แล้วเด้อจ้ะ นี่ล่ะ แม่ลาวก็สิปอกจนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสาวซ่าสิซอยแม่ปอก แล้วก็เดี๋ยวไปเบิ่งการแพ็คใส่ถุงแล้วก็การต้มต่อไปพี่น้อง ปอกเสร็จแล้วก็เอามาล้างพี่น้อง ล้างทำความสะอาด แล้วก็สิเอาแพ็คใส่ถุงนะพี่น้อง เอาเทื่อละหน่อย เอาเทื่อละหลายมันหนักพี่น้อง หลังจากล้างเสร็จแล้วพี่น้อง แม่ก็สิเอามาใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็มัดสวยๆ ได้วางถุงละโลพุ้นเด้เนี่ยนะยายน่ะ
ถุงละโล
กะเอาพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดประมาณว่าเฮ็ดกินน่ะพี่น้อง บ่ได้กะว่าเฮ็ดขาย สะอาดสะอาดพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองต้องสิได้หลายถุงอยู่นะยายน่ะ แล้วก็สิเอาไปต้มอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้อง กรอกใส่ถุง ถุงนี้ได้สามหน่อ ตรงนี้ได้สามหน่อค่ะ เนี่ย เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเบิดอะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไป สวยงามมาก อู้ อันนี้ นี่ได้สามหน่อ นี่สี่หน่อ นี่สามหน่อ งามพี่น้อง หน่อไม้ไผ่เลี้ยง โอ้ ได้ 10 ถุงอยู่เด้อพี่น้อง
ได้ 10 ถุง
ได้ 10 ถุงอยู่นะ ไปบัดนี้ไปเบิ่งขั้นตอนการเลี้ยงใส่หม้อนึ่ง หม้อต้มพี่น้อง
ฉันดักไฟอยู่
เอาเลย นี่พี่น้อง เอาใส่ถุงเสร็จแล้วสิเอาใส่ซึ้ง แม่นแล้วสิเอาผ้ามาห่อ
ผ้ามาตั้งข้างมันต้องไปบ่ได้
ห่อทั้งข้างมัน ผ้าเปียกพี่น้อง
มันต้องข้างมันไปบ่ได้ บ่มันดาดเอาถุง
แล้วคุณนายแม่ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพี่น้อง ฮ้อนหลายแกะหน่อไม้ ปกหลายผืนเติบอยู่เด้อพี่น้อง สี่ห้าผืนพุ้นเด้อ นะ แล้วก็สินึ่งเลยนะคะ แล้วก็ดังไฟแล้วก็นึ่งเลยจ้ะ นึ่งโดนปานใดยาย
เป็นชั่วโมง
นึ่งเป็นชั่วโมงพุ้นเด้อพี่น้อง มันค่อยสิสุก แล้วจั่งสิมามัดเสียกห้อยเด้อพี่น้อง นี่ละ ลงไป ปกลงไป เอาฮ้องให้หยังล่ะน้ำซุป นี่พี่น้อง แม่เราเอามานึ่งเลย กำลังพองๆ ต้นได้สุกดี ต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งนะยาย แต่ว่านึ่งถ่านก็สิโดนเติบอยู่ตัว บ่แม่นนึ่งฟืน บ่ได้นึ่งฟืนแหม แม่นบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง นี่พี่น้อง หลังจากที่ว่าต้มสุกแล้วเด้อ แม่เราก็สิซ้อนถุงอีกถุงหนึ่งเด้อพี่น้อง ซ้อนถุงอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็สิใส่ปอฟาง เสียกฟางมัดแล้วก็ห้อย ซ้อนไปอีกหนึ่งชั้น
ถ้าเฮาบ่ได้ซ้อนบ่เปียกอยู่เลย
ก็เปียกย้อนซ้อนหลายถุงนี่ละ นี่พี่น้อง
เอา เครื่องมันจะได้กินเลย
มันได้โดน เขาเก็บไว้ได้โดน นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเอาไปห้อยไว้ เป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่งที่เก็บได้กินได้โดนอีหลีได้เนาะยายเนาะ นานสุดได้กี่ปีเนี่ย
อันมื้อนั้นได้ 2 ปีเลย
เออ อันที่ห้อยอยู่นั่นกินตั้งแต่เบิดน่ะ 2 ปีแล้วพี่น้อง
2 ปีแล้ว
ใส่ถุงชั้นที่สอง
ปีที่สามที่เข้าอีกแล้วนะ ยังดีๆ
นั่นแหละ
น้ำร้อนมาอีกละ
มัดเชือกฟางพี่น้อง ห้อยไว้อยู่ได้อีก 2 ปี 3 ปี เสร็จเรียบร้อยไป เอาไปห้อยไว้ที่นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ห้อยไว้ได้หลายแล้วเลยพี่น้อง เนี่ย พี่อีกแถวหนึ่ง ได้สองแถวแล้ว นี่แหละพี่น้อง การถนอมอาหารชนิดหนึ่ง คือการเผาแล้วก็เอามานึ่ง ห้อยไว้ได้เป็นปี 2 ปีพุ้นละ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า